รถถังของขึ้น บอยท่าพระจันทร์โดนเข้าบอลหนัก
จังหวะนี้ไม่ดีฮะ
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ วันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา บอยท่าพระจันทร์ เอฟ ซี ได้โพสต์คลิปจังหวะมีปัญหาท้ายเกมในฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมบอยท่าพระจันทร์พบกับทีม BRIGHTON DADDY พร้อมแคปชั่นว่า อเมริกันฟุตบอล ฟุตบอล กีฬาสร้างมิตรภาพ แต่การเข้าบอลหนักโดยเจตนาทำร้ายให้เกิดอาการบาดเจ็บ เป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเลยครับ โดยจังหวะดังกล่าว บอยท่าพระจันทร์โดนตัดฟาวล์บริเวณกลางสนามจากผู้เล่นชาวต่างชาติหมายเลข หกสิบหก ของทีม BRIGHTON DADdy ก่อนที่รถถังจิตรเมืองนนท์นักมวยไทยชื่อดังจะวิ่งเข้ามาโดยรถถังออกอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงในการตัดเกมของผู้เล่นรายนี้ ทางนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าถ้าเป็นนักบอลอาชีพแล้วเล่นแบบนี้ไม่มีใครว่าหรอกครับแต่นี่เขาเล่นกันสนุกสนุกเอามิตรภาพไม่สมควรเล่นแบบนี้เลยทุกคนไม่ได้มีร่างกายเป็นนักกีฬามืออาชีพอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้โดยเหตุการณ์ดังกล่าวยุติลงแต่โดยดีบอยท่าพระจันทร์ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรซึ่งเพื่อนร่วมทีมก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าพี่บอยท่าพระจันทร์นักฟุตบอลคนเดียวในโลกที่มีบอดี้การ์ดลงมาคอยปกป้องในสนามด้วย
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ